สวัสดีค่ะทุกคนอารองเมย์หมิงลาบาชิทีนี้มารอไปเพิ่อนนี้ตีกูตีเต็มแน่วนนี้เซ็นโต้ว่าจะาไปตรงกูดะดูเรื่อยจะมาเพื่อนป่าเลยใ่ไปดูกันเลยนะคะมีที่จอดรถไหมคะมีที่จอดรถไหมครับมีสุราชีเนที่จอดรถจอดสุราใกล้ดเฮติเนียม,มาเฮติตีสุรากูเล่จอดเน่เปียวลุยาไปเลยจอดรถ ที่จอดรถโซโลชีกาปาเกียกุตราบะมีที่จอดรถไหมครับคิดว่าไงครับคิดว่าไงครับคิดว่าไงสุระเปรูเปรูเทเน่หรือเปรูาเพียปาได้คิดว่าไงครับ,ไ,รไ,รบ,ไ,รบไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยสุระเต็มะบูเต็มใจบูเต็มะกางบูอะไรู่ในี่ย,ยรืมะเปรูยาบาไ แน่ใจสุระตีชาดีเหรอไม่ค่อยแน่ใจสุระแต้มาตีชาบูแล้วแต่คนครับแล้วแต่คนครับแล้วแต่สุระตะบบเบแล้วแต่คนสุระขยาตะบอเบตนตะบบเบแล้วแต่เธออะนะสวเมนตะบบเบแล้วแต่พี่อะนะสวยอากูตะบบเบแล้วกูพยศเนย ยากเลี้ยวแตะน้องมาก็จน์จะนะในซาลีดีกูอัญมณีเพียวมีแล้โรลยาไปเล้วแต่คนครับไปทูระแป๊หนึ่งนะคะไปทูระเป๊หนึ่งนะคะไปสุราตัวเดกทูระสุรากสาชิลบเนาะกสาเป๊หนึ่งคณะดีไปทูระแป๊หนึ่งนะคะกสาดิชิลคณะต่อไลอ์อามเนาะเดี๋ยวกลับมานะคะ ตดี๋ยวกลับมานะคะขณะนี้ใ,ใจเป็นละไรแค่ไหมเนาะเดี๋ยวขณะนี้ใจกลับมาเป็เนละไรเนขณะนี้เป็นละไรแค่ไหมเนาะเดี๋ยวกลับมานะคะฉันลืมของไว้บนโต๊ะค่ะฉันลืมของไว้บนโต๊ะค่ะฉันงาลืมไม่แค่ไหนลืมสุราเมตีของสุราปีซีลืมของไว้ปีซีไม่แค่ไหนบนโต๊ะ บนโตะสุระสเสวยียอปปัปลมั๊เบียซีแจงเหงืนอปปนเนาะลืมอมคงไว้บนโต๊ะค่ะไวไฟฟรีไหมคะไวไฟฟรีไหมคะไวไฟฟรีอย่าละเชะแท็กซี่ไปไอคอนสยามราคาเท่าไหร่ครับแท็กซี่ไปไอคอนสยามราคาเท่าไหร่ครับ แท็กซี่สุดะแท็กซี่กูเปร่าบ้าไปตัวเดชไอคอนสยามไอคอนสยามกูตัวเดชราคาเท่าไหร่เปล่าเลยไอคอนสยามแท็กซี่ก้าเปล่าเลยหลุดเปร่าเฉยไปเลยเวลาคุณไปไอคอนสยามไหนมากูเปร่าเฉยเลยกูตัวเฉยในอยากอัสซาโทเปียโรเปียลุยาบ้าเลยแท็กซี่ไปไอคอนสยามราคาเท่าไหร่ครับระวังนะคะ ระวังนะคะตรีทบราบาเชระวังสระตรีทาดีสระบอกเผอออกค่ะระวังนะคะตรีทาบาเชอารมณ์เฮ้ที่อยู่ดีเลยทุกๆอย่างเปลี่ยนไปโจเซ่เมียจิติดมาเลยชีนอกวิดีโอนี้มาแกะทุรจะมาเหมสวัสดีค่ะเจีกันใหม่นะคะค่ะ